สีไม่แดงไม่มีแรงขับกับรถเก๋งเข้าใหม่เอาใจสีแดงจัดจ้านขับคันนี้เลยนะคะ MAZDA 2 เครื่อง 1.3 High Connect เป็นโฉมหน้าใหม่นะเชงคันนี้ปี 2020 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น สภาพสวยจองนี้ 100 บาท รับส่วนลดทันที 5,000 บาทนะคะส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน สนใจคันนี้รีบทักหาน้องแป๊บมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้น้องแป๊บพามาพบกับรถเก๋งเข้าใหม่เป็นรุ่นแฮชแบ็ก5ประตูกับ MAZDA 2 นะคะ เครื่อง 1.3 High Connect สีแดงจัดจ้านในย่านภูทร 8 เลยนะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าเลขไมล์เพียงหลักหมื่นเป็นปี 2020 สภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ ภายนอกและภายในว่าสวยถูกอกถูกใจแค่ไหนเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ รถ MAZDA นะคะ ที่แป๊บจะพาคุณลูกค้ามาชมวันนี้ เป็นตัวสีแดงสวยๆนะคะ ไม่สีแดงไม่มีแรงขับแน่นอนเลย คันนี้เป็นรุ่นแฮชแบ็ก5ประตูกับ MAZDA 2 นะคะ เครื่อง 1.3 High Connect คันนี้ปี 2020 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ เรียกได้ว่าขี่ไปที่ไหนโดดเด่นมาแต่ไกลที่นั่นเลยนะคะ คันนี้ได้กระจังหน้าแบบสวยๆนะคะ สไตล์ MAZDA โฉมหน้าใหม่นะเชงนะคะ ไฟหน้าใสกิ๊กนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถนะคะก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีโครเมียมด้านหน้าหล่อๆเท่ๆมาพร้อมโลโก้ MAZDA ตรงกลางนะคะ ตรงนี้สวยๆมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนของล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางปีใหม่เขาบอกเลยว่ายางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ เราใส่มาให้ดอกยางหนาๆเป็นขอบ 15 นั่นเองนะคะ ยางปี 2024 กันเลยจากคุณลูกค้าขาทั้ง 4 ล้อสภาพสวย รุ่นนี้นะคะ กระจกมองข้างของเขาจะคุมโทนด้วยโทนสีแดงตัดกับสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ มีคิ้วกันสาดมาให้ทั้ง 4 ฝั่งประตูเลย สภาพสวยๆนะคะ เบ้ามือจับก็สีเดียวกับตัวรถ สวยงามมากๆนะคะ ดูภายนอกก็สวยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นแฮชแบ็ก5ประตู เป็นตัว MAZDA 2 สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 ตำแหน่ง เรียกว่าความปลอดภัยมีมาให้ และมีในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ สวยๆ แบบนี้นะคะ สนใจใครที่สนใจก็สามารถทักทายมาได้นะคะด้านบนก็จะมีครีบฉลามไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะ ไฟเบรกด้านหลังนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติด้านหลังตรงนี้นะคะของเขา ก็เปิดใช้งานได้นะคะ เป็นห้องเก็บของนะคะสัมภาระด้านหลังตรงนี้นะคะ มีสวิตช์ไฟให้ด้วยนะคะส่องสว่าง เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ด้านล่างสวยเดิมนะคะ สภาพสวยๆด้านหลังห้องเก็บของก็คือ สวยใหม่นะคะเดิมๆเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตต่างๆนะคะ ด้านหลังตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างจ้ะนี่เลย สภาพภายในขอบอกคันนี้เป็นภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่เลย เบาะผ้ามีในส่วนของเข็มขัดนิรภัยติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกับฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตรงนี้ นี่เลยเบาะผ้าสีดำๆแบบนี้นะคะ ตัด ด้วยตรงนี้นะคะ สวยๆหล่อๆเท่ๆ นี่เลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีมาให้แอร์ของเขานะคะ หมุนได้รอบทิศทางกันเลย มาพร้อมหน้าจอนะคะ ระบบทัชสกรีน แอร์ออโต้นะคะ นี่เลยเป็นเกียร์ออโต้ สวยๆนะคะ ตรงนี้นี่เลย ภายในก็คือกว้างนะคะ สภาพสวยโอเคมากๆสำหรับ MAZDA 2 เครื่อง 1.3 คันนี้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบ push start ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าการออกแบบของเขานะคะค่อนข้างจะสวยไฮเทคมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าได้รถเก๋ง 5 ประตูนะคะ ครบนะคะหน้าจอในส่วนของลูกเล่นต่างๆนะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คนะคะ นิดนึงสำหรับตัวรถนะคะ สีแดงสวยงามมากนะคะ ตรงนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเดิมๆจากโรงงานกันไปเลยนะคะ ใครสนใจ Mazda คันนี้นะป๊าบอกก่อนเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ตัวรถเป็นสีแดง แดงแบบโดดเด่นมากๆ ใครสนใจคันนี้บอกได้เลยเดี๋ยวแป๊บมาบอกโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถเก๋ง Mazda นะคะ 1.3 High Connect คันนี้เป็น Hatchback 5 ประตูของเรานะคะ ได้ปี 2020 ด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจคันนี้บอกได้เลยว่าสีแดงโดดเด่น เด่นกว่าลิฟต์คนรีวิวอีกนะคะ ขอบอกก่อนเลย ใครที่สนใจคันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 398,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง 6,000 กว่าบาท ตลอดสัญญา 84 งวดลูกค้าคนใดสนใจนะคะ จองวันนี้กับโปรโมชั่นจองเพียง 100 บาท รับส่วนลดทันที 5,000 บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน และมีไทยน้ำมันเครื่องฟรีอีก 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะคะ ขับฟรี 90 วันนะคะมาพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่เพียง 2.89%เท่านั้น ลูกค้าคนใดสนใจนะคะ สาวๆทำงานออฟฟิศนะคะ เงินเดือนแค่ 15,000ก็สามารถซื้อคนเดียวไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำนะประวัติดีจัดฟรีดาวน์คันนี้ไปได้เลยนะคะ สนใจก็สามารถโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ 061178699 สนใจแล้วรีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ บ๊ายบาย